ไอเลามันก็ชอบนอนซ่ะด้วยไง ทีนี้จะทำอะไรอ่ะ ก็ลำบากเลย เอาจริงอ่ะ ก็มีคิดว่า เฮ้ยชีวิตเราอะควรตื่นขึ้นมาทำอะไรบ้างไหม แต่พอคิดไป ก็เราสบายใจกับการนอนแล้วเราจะตื่นขึ้นมาทำอย่างอื่นเพื่ออะไรอะชีวิตอะถ้าสบายใจกับอะไรก็ทำไปเถอะ